ครับผมวันนี้ก็จะพามาดูเครื่องซักผ้าเก่านะครับ เก่าหาบอร์ดไม่ได้นะครับ ดัดแปลงใส่เอานะครับ นี่ผมก็จะดัดแปลงเอา บอร์ดมาใส่นะครับ ตัวกดแล้วก็จะใส่ไปข้างบนนี้นะครับ เจาะ เจาะรูแล้วก็ใส่ไปข้างบนนะครับ ก็จะเป็นอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เราก็ดัดแปลงใส่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตัดน้ำนะครับ ตัดน้ำก็จะเข้า ตรงนี้นะครับสามสายนะครับ ส่วนสายแพรก็เจาะรูนะครับ เจาะรูตรงนี้ลงมานะครับ ทีนี้บอร์ดก็จะมีสาย สายไฟนะครับ ปลั๊กไฟก็สองเส้นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับสามเส้น ตัวนี้ก็จะเป็น มอเตอร์เดินน้ำนะครับ มอเตอร์เดินน้ำ ออกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ บอร์ดแปลงก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้เราก็ ก็เจาะนะครับ เจาะกล่องไฟนี้นะครับ กล่องไฟมาแล้วก็เจาะใส่นะครับ อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองเครื่องนะครับ เติมน้ำเองอะไรเองหมดทุกอย่างนะครับ เราก็ตากอย่างเดียวนะครับ นะครับ สายน้ำเราก็ต่อเข้าเหมือนปกตินะครับ ของเดิมเขานะครับ ส่วน ปุ่มกดแล้วก็ปลดสีแดงนี่นะครับ แล้วก็สีเหลือง อันนี้เติมน้ำแล้วครับ กดแค่สองปุ่มนะครับแค่นี้เอง พอกดเสร็จปุ๊บสองปุ่มนะครับ กดแค่สองปุ่มนะครับ แดงกับเหลืองนะครับ เครื่องก็จะ เติมน้ำนะครับ ทีนี้ก็รอรอน้ำ ได้ระดับเขาก็จะซักเองนะครับ ซักเองอัตโนมัติ แล้วก็ปั่นแห้งอัตโนมัตินะครับ ทุกอย่างอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เอาไปตากอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวรอดูกันตอนมันซักนะครับ ครับผมเรามาดูพลังซักเขานะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เขาเติมน้ำได้ระดับนะครับ ก็จะซักนะครับ พอซักเสร็จเขาก็จะปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำแล้วก็ปั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนตอนตอนปั่นนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนปั่นแห้งอีกทีนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูพลังปั่นแห้งเขานะครับ นี่นะครับ ตอนปั่นแห้งนะครับ ดูนะครับ แรงแน่นอนนะครับผม นี่นะครับ บางทีเครื่องซักผ้าเก่าๆนะครับ เราอย่าทิ้งนะครับ เนี่ยเอามา ดัดแปลงหรือโมใช้ได้นะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องซักผ้าเก่านะครับ หาบอร์ดไม่ได้เราอย่าทิ้งนะครับ ดัดแปลงใส่บอร์ดใหม่ได้นะครับ อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ นี่ก็ปั่นแห้งเองทุกอย่างนะครับ ล้างผ้าเองทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ จะส่งลูกค้าได้นะครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับ สวัสดีครับ